นี้ครับได้รับเกียรติจากที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพลตำรวจตรีนันทชาติสุภมงคลนะครับได้พาคุณก๊อฟอิติปิโสภคนันท์เนี่ยไปดูพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่ภายใต้การดูแลของหน่วยงานกระทรวงทรัพย์นี่แหละว่าได้รับความเดือดร้อนขนาดไหนดูแลราษฎรที่ได้รับบาดเจ็บรวมถึงการช่วยเหลือพาไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยวันนี้เนี่ยพาขึ้นเฮลิคอปเตอร์เลยนะ
โอ้
แล้วก็ดูภาพรวมของเมืองหาดใหญ่ว่าสูญเสียขนาดไหนจัดเฮลิคอปเตอร์ที่ผ่านมาเนี่ยรับผู้คนไปแล้วในเจ็ดสิบรายช่วยออกมาได้กว่าหกร้อยเคสบูรณาการกันทุกองคาพยพจนขณะนี้น้ำลดก็เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือทำงานภายใต้ยุทธศาสตร์ของศูนย์บัญชาการใหญ่ที่มีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานส่วนของกระทรวงทรัพย์ก็เป็นหนึ่งในศูนย์นี้ส่งเจ้าหน้าที่ไปสำรวจว่ามีพื้นที่ไหนบ้างที่ต้องการความช่วยเหลือแล้วพอดูมุมสูงอย่างเงี้ยมันก็จะได้เห็นภาพชัดนะครับ
ใช่ค่ะ ความช่วยเหลือยังลงไปอยู่ต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมภาคเอกชนจับมือกับสื่อมวลชน